และนี่คือสูตรสีชมพูไหม มาแล้วครับ มาแล้ว และรองเท้าต้องเป็นสีฟ้า คานาวาโร่ กด best player ตรงกลางตัวละ3ครั้งครับจานกดไซ5วิ best player ตรงกลางตัวละ3โอเค1 2 3 1 2 3 1 2 3แล้วใส่5วินะ ไปครับ1 2 3 4 5ไปครับผม และนี่คือสูตรสีชมพูไหม มาแล้วครับ มาแล้ว และรองเท้าต้องเป็นสีฟ้า คานาวาโร่ คานาวาโร่
Paling manis aduh mama bikin salah tingkah saja kau manis
เท้าซ้ายแบบนี้เป็น โรเบโตคาร์ลอสครับผมมาแล้วหนึ่ง
Tingkah saja kau manis
I did my dance one time on TikTok and went viral with it.
กด best player ตรงกลาง3ตัว3ครั้งครับสวย go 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 มาแล้ว